สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็เป็นเดือนเกิดของคุณเนาะก็ขอให้เป็นเดือนที่มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ซึ่ง ก็คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด3 part คนโสด คนมีคนคุยนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่แล้วเนาะ ไม่ขออนุญาตนะคะ เริ่มเลยสำหรับ part ของ ดูดวงความรักของชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอจัดไพ่แป๊บนึง ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวน add ไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเคเมย์จะเริ่มกันที่ Oracle Card ก่อนนะคะสำหรับความรักชาวราศีกุม เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรัก No place นะคะ like home นะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เริ่มคิดได้ว่าไม่มีที่ไหนก็เหมือนอยู่บ้านอะมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะ ไม่เท่าอยู่บ้าน ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านนะคะอ่ะไหนดูซิ อีกหนึ่งใบ Let your friends help you นะคะ Ask for and accept support from others นะคะ Embrace your emotion, allow your feeling to surface and be accepted นะคะ โอเค ชาวราศี กุมนะคะ เดือนนี้นะคะ ให้นะคะลองกลับไปชาร์จพลังที่บ้านดูนะคะ ลองกลับไปขอกำลังใจคนที่บ้านนะคะ คนที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครอบครัวนะคะ ถ้าคุณล้าคุณเหนื่อยนะคะ ลองหาคนที่ไว้ใจได้แล้วระบายให้เขาฟังดูนะคะ เพราะเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะ ค่อนข้างจะมีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ หรือว่ามีอารมณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันค่อนข้างจะมีผลกระทบกับความรักหรือเรื่องส่วนตัวคุณนะตอนนี้นะคะ ก็เลยเมย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณต้องพยายามคุยกับคนอื่นให้เยอะนะคะ มีปัญหาอะไรพยายามคุยกับครอบครัวนะคะ คุยกับเพื่อนนะคะ คุยกับคนที่คุณไว้ใจเนาะ น่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือเบาขึ้นนะคะ โอเค เดือนนี้ชาวราศีมังกร ชาวราศีกุมนะคะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะ น่าจะอารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เมย์จะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อน คนโสดคือคนที่โสดจริงๆนะคะ 100% แบบไม่มีคนคุยนะ แบบไม่มีคนคุยนะคะ คนคุยก็รออีก หลังจากจบของคนโสดเนาะ โอเค ความรักคนโสดชาวราศีกุม เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ 1 เหรียญนะคะ Eight of Pentacles Hangman Three of Cups นะคะ Five of Wands The Devil ขึ้นมา โอเค คนโสดมีโอกาสจะมีคนเข้ามานะคะ แต่คนคนนี้ อาจจะทำให้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของรักสามเศร้าได้นะคะ คุณดูมีความสุขดีกับการใช้ชีวิตโสด ยังดูมีสิ่งที่ ทำให้คุณลันลากับการใช้ชีวิต บางคนอาจจะใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนนะคะ หรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ enjoy กับชีวิตตัวเองช่วงนี้นะ เพราะเท่าที่เมย์ดูบางคนอาจจะ ไปพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ เข้าสังคมมากขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะ มีโอกาสจะได้เข้าสังคมมากขึ้นนะคะ แล้วดู enjoy กับชีวิตมากขึ้น แต่ลึกๆแล้วในใจคุณนะคะ คุณมีข้อขัดแย้งกับตัวเองอยู่ในเรื่องของความรักนะ ไพ่ Hangman กับไพ่5ไม้เท้าเข้ามาบอกว่าต่อให้มีคนเข้ามาค่ะ คุณก็ยังไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครช่วงนี้นะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า วันนี้อยากมีแฟน พรุ่งนี้ไม่อยากมีแฟนนะคะ วันนี้เหงา พรุ่งนี้ไม่เหงานะคะ วันนี้สมมติวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะอารมณ์ แบบร้อยอารมณ์ในวันเดียวนะคะ ค่อนข้างจะสับสนกับตัวเองพอสมควร แล้วมีโอกาสนะคะที่จะมี temptation ใหม่ๆนะคะ คือคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้คนรู้สึกว่า อุ๊ย คนนี้ดีจังเลยนะคะ น่าเป็นแฟนจังเลยนะคะ เขาดูมีอะไรที่ดึงดูดคุณพอสมควร แต่คนคนนี้นะคะ ให้ระวังนิดนึงอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ หรือมีอะไรที่เทาๆอยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ในอนาคต ดังนั้นนะคะ ยังไม่ต้องรีบ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเจอใครครั้งแรกแล้วชอบเลยปิ๊งปังปิ๊งปังเนี่ยให้ระวังนะคะ มีโอกาสจะเจอคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าได้นะคะ เพราะไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของเวรกรรมอาจจะเป็นเวรกรรมที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ พยายามนะคะ สมมติถ้ามีใครเข้ามาแล้วคุณชอบเขาเนี่ย ลองให้เพื่อนคุณ หรือครอบครัวคุณเนี่ยสแกนดูว่าผ่านไหมได้ไหมไหวไหมนะคะ แต่เพราะเท่าที่เมย์ดูตอนนี้อารมณ์คุณยังไม่นิ่งนะ ชาวราศีกุมนะคะ คนที่เป็นคนโสด อารมณ์ส่วนตัวคุณยังไม่นิ่งนะคะ ยังอยากจะมีบ้างไม่มีบ้าง อารมณ์เหมือน ก็อยากมีนะ แต่ก็ไม่อยากมี มีก็ดีนะ แต่ไม่มีก็ดี เอ๊ะ หรือจะมี เอ๊ะ หรือไม่มี <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ นะ พยายามตกลงกับตัวเองให้ได้ ถ้าทุกวันนี้รู้สึกว่าชีวิตตัวเองก็ยังมีความสุขดี ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ให้ระวังคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วจะดึงดูดคุณมากๆ มาแบบ เจอแล้วแบบชอบมากๆเลยนะคะ ชอบคนนี้มากๆ คนนี้ใช่เลย แต่ระวังให้ดีมันอาจจะเป็นความหลงมากกว่าความรักนะสำหรับชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดนะคะ ก็คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะคะ เมย์ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่คนที่มีคนคุยเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยมันจะใช้ไพ่2กองนะคะกองนี้เป็น energy ของเขานะคะกองนี้เป็น energy ของคุณเนาะ เป็นการอ่านความรู้สึกเขากับความรู้สึกคุณนะคะ โอเคความรู้สึกของชาวราศีกุม1ใบ The Strength นะคะคนนี้ นี่คือ energy ของคุณนะ ช่วงนี้นะคะคุณค่อนข้างจะหัวดื้อหัวแข็งนิดนึงนะชาวราศีกุมนะคะคุณค่อนข้างจะไม่ยอมเขาคุณอยากจะให้เขายอมคุณคุณอยากจะให้เขาเอาแต่ คุณอยากจะให้เขาเอาใจคุณนะคะแต่ว่าถ้าได้ดูตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือ8เหรียญ เขาไม่ได้ให้ความสนใจกับคุณเขาให้ความสนใจกับตัวเขาเองนะคะเขาให้ความสนใจกับการงานการเงินนะคะการพัฒนาตัวเองเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสกับตัวเองมากๆในช่วงนี้นะคะ แล้วไพ่ของคุณเป็น The Strength เนี่ยแม้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจกับการที่เขาไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่นะคะเพราะคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะให้มันมีอะไรพัฒนาไปมากกว่านี้แต่สิ่งที่เขาให้คุณกลับมากับ เฉยนะคะไม่ค่อยสนใจไม่ให้เวลาเท่าที่ควรนะคะคุณก็ เหนื่อยๆนะถ้าได้เมดูนะ ช่วงนี้นะคะให้ระวังในเรื่องของสมองกับหัวใจไม่สัมพันธ์กันนะชาวราศีกุมนะคะบางคนอาจจะรู้แหละว่าทำแบบนี้ไม่ดีรู้นะคะว่างี่เง่าไม่ควรทำนะคะไม่ควรจะงี่เง่าไม่ควรจะเจ้าอารมณ์แต่ช่วงนี้นะคะด้วยความที่ ไพ่มันขึ้นมา Oracle Card ขึ้นมารอบแรกเนี่ยคุณอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะถึงกับขั้นนอยคู่ของคุณก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะไปงี่เง่าใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะต่อไปดู energy ของชาวราศีกุมค่ะ8ถ้วย คุณรู้สึกว่าพอคุณไม่ได้ดั่งใจไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการคุณอยากจะหันหลังนะคะคุณอยากจะเดินหนี ต้องแบบ ทำยังไงให้มันโฟกัสนะคะ <laughs> คุณอยากจะเดินหนีนะคะคุณไม่อยากจะอยู่แล้วเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับคุณเท่าที่คุณต้องการนะคะหรือเท่าที่คุณควรจะได้นะซึ่งแม้ว่าก็ไม่ควรจะรีบเขานะไพ่ของคน8เหรียญเนี่ยตอนนี้ energy ของเขาหลักๆอ่ะอยู่กับการที่เขาอยากจะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านะคะ The Hierophant นะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆ 5-6 ปีขึ้นไปนะคะ บางคนอาจจะเป็น 10-20 ปีนะคะก็ได้นะคะเขาดูจริงจังกับเรื่องของการงานการเงินมากกว่าเรื่องของคุณนะคะคนคนนี้นะคะเขากำลังพยายามหาทางออกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตนะคะเหมือนเขาต้องการหาคำตอบกับตัวเองก่อนนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุที่เขาไม่สนใจคุณเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับคุณนะคะเพราะว่าเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงกับตัวเองนะคะนี่คือทุกๆวันนี้นะนี่คือ energy ที่มันออกมานะคะแต่เท่าที่เมย์ดูเหมือนคุณอยากจะ อยากจะหันหลังให้เขาแล้วล่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการนะคะไพ่สามไม้เท้าคุณดูมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งดีๆในอนาคตคุณน่าจะกำลังเปิดใจให้กับคนใหม่สิ่งใหม่นะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร นะคะนี่ด้วยความที่คุณกับเขายังคุยกันอยู่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันการที่คุณเปิดใจให้ตัวเองมองสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมไม่สามารถให้สิ่งที่คุณต้องการได้เนี่ยการมองหาสิ่งใหม่นะคะหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองใหม่ๆ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรนะ อ่ะต่อไปดู energy ของเขาค่ะ The Sun คนคนนี้เขาดูมีความสุขดีค่ะกับการใช้ชีวิตส่วนตัวกับการโฟกัสกับตัวเองนะคะดูแล้วเขาไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับคุณเท่าที่ควร มากกว่าการที่เขาให้ตัวเองเลยนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ย <coughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่คุณคุยเนี่ยเห็นแก่ตัว เพราะเขาอาจจะไม่ได้ให้ energy กับคุณหรือไม่ได้ให้สิ่งที่ดีกับคุณนะคะจริงๆนะคะคนนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวไหมดูจากไพ่นะไม่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ตอนนี้เขากำลัง enjoy กับการใช้ชีวิตโสดของเขานะคะซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้อยากมีใครในช่วงนี้ก็ได้แล้วบังเอิญคุณกับเขาเนี่ยได้คุยกันพอดีนะคะหรือว่าได้มีโอกาสศึกษาดูใจกันพอดีแต่เขาเนี่ยดันอยู่ในช่วงที่เขายัง อยากที่จะอยู่คนเดียวนะคะหรืออยากที่จะ ไปทำตามเป้าหมายของตัวเองที่ตัวเองต้องการมากกว่า ซึ่งถ้าคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาถ้าถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมไม่ว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้หรือว่าคุณเข้าใจเขาในบางเรื่องบางอย่าง นะคะแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนไปมากกว่านี้เพราะสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือเป้าหมายในชีวิตของเขาที่เขาอยากจะทำมันให้สำเร็จนะคะซึ่ง แม้ว่า ถ้าคุณอยากจะรีบเนี่ยแล้วเขาดันไม่รีบเนี่ยแม้ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะคนคนนี้เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายกับคุณเขาไม่ได้มีเจตนามาโกหกหลอกลวงคุณแต่เขาอาจจะ อยากจะบรรลุเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายของชีวิตตัวเองก่อนมากกว่านะซึ่งถ้าไม่ดูจากไพ่ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะก็ถ้าคุณยังมีความรู้สึกดีให้กับเขานะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นแฟนกันมันไม่รอดหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะเป็นที่ปรึกษาให้กันก็ได้ เพราะว่าดูแล้วเขาก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณอยู่นะคะเขาก็ยังเต็มใจที่จะช่วยคุณในบางสิ่งบางอย่างที่คุณขอความช่วยเหลือจากเขานะคะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะแล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าเท่าที่ไม่รู้ตอนนี้มันก็อาจจะยังได้เป็นแค่เพื่อนกันอยู่นะคะถึงแม้คุณเขาอาจจะตกลงอาจจะคุยกันว่าตอนนี้เราอยากจะศึกษาดูใจกันมากขึ้นนะอยากพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะเป็นแนวนั้นแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็อาจจะยังไม่พร้อม 100% เนาะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าวันข้างหน้าเขาจะไม่ได้อยากมีคุณเป็นแฟนเขาไม่ได้อยาก ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ได้อยากมีคุณในชีวิตของเขา แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังต้องการ ตามล่าหาความฝันของเขาอยู่นะคะ ก็โอเคขอบคุณมากๆสำหรับชาวราศีกุมภ์ที่มีคนคุยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวน add ไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้เมย์ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักของคนที่มีคู่แล้วของชาวราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์ energy ของคุณนะคะ ไม่ต่างจากคนคุยเลยไพ่แปดถ้วย คุณรู้สึกคุณเหนื่อย คุณเบื่อนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ตอบโจทย์คุณอีกแล้ว คุณอยากจะเดินหนี คุณอยากจะหันหลัง คุณไม่อยากได้แล้ว คุณไม่อยากมีแล้วนะคะ แฟนถ้าไม่รู้จักไพ่ตอนนี้นะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ คุณอยากจะไปหาสิ่งที่ดีกว่า ไปทำอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเองมากกว่าในการอยู่ในความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ อ่ะ ดูซิไพ่ energy ของเขาล่ะ Eight of Swords 8 ดาบกับ8 ดาบกับ8ถ้วย เขาก็ดูมืด8ด้านนะคะ แม้ว่าเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ คนคนนี้ เขาไม่ได้อยากเสียคุณไปค่ะ แต่เหมือนเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะมีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้ต้องจัดการในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะมีอย่างอื่นที่มา มีผลกระทบ หรือมีอิทธิพลในเรื่องของความคิดเขาช่วงนี้นะคะอ่ะแต่เปิดต่อไปสิ Energy ของคุณ Queen of Pentacles นะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะนิ่ง มากขึ้นนะคะ แม้ว่าคุณไม่น่าจะมี action หรือมีการกระทำอะไรแล้วจากฝ่ายของคุณนะคะ คุณน่าจะทำมันมามากพอแล้วนะคะ หรือว่าลงทุนกับความสัมพันธ์ไปมากพอละ ถ้าไปดูจากไพ่ตัวนี้คือคุณถอยกลับมาอยู่ตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ บางคนกลับมา พยายามที่จะใช้ชีวิตคนเดียวให้ได้นะคะ โดยที่ ไม่ได้หวังพึ่งคู่ของคุณถ้าถามว่าตอนนี้นะคะ คุณกับคู่ของคุณอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ห่างกันอยู่ก็ได้ โดยการห่างเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณเองเอ่ยปากขอห่างก็ได้นะคะ อ่ะดู energy ของเขาสิ ชาวราศีกุมภ์ คนคนนั้นของชาวราศีกุม 8ถ้วยเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> 8ถ้วย 8ถ้วยนะคะ แม้ว่าตอนนี้คุณทั้งคู่น่าจะอยู่ในช่วงห่างกันไม่คุยกันนะคะ ขอเวลาในความสัมพันธ์ คุณเองอาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์มามากพอแล้ว เขาเองอาจจะห่าง เขาเองก็อาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์มามากพอแล้ว เขาเองก็กลัวที่จะเสียคุณไปเท่าที่เมย์ดูนะ เขาไม่ได้อยากให้คุณไป แต่เหมือนเขาก็ไม่ได้อยากรั้งคุณไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาไม่มีความสุข เมย์ว่าเขาก็ยินดีที่จะปล่อยคุณไป พอดูจากไพ่ตอนนี้สถานการณ์ของคนทั้งคู่นะคะ น่าจะไม่ได้คุยกันหรือห่างกันนะคะ หรือเงียบกันหรืออยู่ในช่วงที่พักเบรกในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ต่อไปดู energy ของคุณค่ะ สองไม้เท้าน่าจะอยู่กันคนละที่นะคะคนละจังหวัดนะคะคนละประเทศบางคนอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็เลยทำให้คุณเหนื่อยนะ เหมือนคุณอาจจะอยากอยู่กับคู่ของคุณอาจจะอยู่ใกล้กันมากกว่านี้นะคะชาวราศีกุมนะคะตอนนี้เมย์รู้สึกว่าคุณเอง กำลังมองชีวิตตัวเองในมุมที่เป็นอนาคตที่อาจจะมีแค่คุณนะคะมีแค่คุณคนเดียวในอนาคตที่คุณอยากจะทำตามฝันทำตามเป้าหมายของคุณนะคะ ที่คุณอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณอาจจะอยากจะทำมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำนะคะอาจจะเป็น plan ที่คุณ plan ไม่นานแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีจะเป็นเพราะว่าคุณมีแฟนนะคะก็เลยไม่ได้ทำนะคะบางคนอาจจะอยากเที่ยวอยากจะไปเปิดโลกนะคะอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแต่ด้วยการที่คุณมีแฟนเนี่ยก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องชะลอความคิดนั้นไปก่อนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหลังจากที่ คุณกับเขาอาจจะห่างกันนะคะหรือว่าคุณมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นแม้ว่าคุณมองนะคะอนาคตที่คุณมี passion กับอนาคตตัวเองมากขึ้นถ้าที่เมย์ดู energy คุณตอนนี้นะคุณไม่ได้เศร้าคุณไม่ได้เสียใจ แต่คุณมีความสุขที่คุณจะได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ นะคะเหมือนคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้สิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้นะถ้าไม่ดูจากไพ่ ต่อไปดู energy ของเขาคนนั้นของคุณสิคะ Six of Wands นะคะ Six of Wands กับ Two of Wands เมย์ว่าเขาเองก็มีความรู้สึกเสียใจนะ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เหมือนทั้งคู่คนทั้งคู่รู้สึกมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไปในความสัมพันธ์ มันรู้สึกว่ามันเศร้ามันเสียใจที่ห่างกันไปแต่ในนั้นน่ะก็มีความโล่งใจทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งคู่อาจจะรู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้หรือมันอึดอัดกันมาสักพักแล้วก็ได้และสุดท้ายเราก็ได้มาตัดสินใจคุยกันตกลงกันว่าขอห่างขอไปค้นหาตัวเองนะคะขอไปเรียนรู้ชีวิตนะคะด้วยการที่อาจจะลดความสัมพันธ์ให้มันเหลือแค่เพื่อนกันนะคะถ้าที่เมย์ดู เป็น energy ที่ ถ้าคุณจะคุยกันหรือถ้าคุณจะ ตัดสินใจตกลงที่จะห่างกันเนี่ยมันเป็นการตกลงกันด้วยความเข้าใจ นะคะแต่ในเรื่องของความกลัวเนี่ยจะมีโอกาสที่มันจะเป็น energy ของเขามากกว่าลึกๆแล้วเขาเองก็กลัวที่จะเสียคุณไปแต่เขาเองก็รู้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ดีมากยิ่งขึ้นในอนาคต หรือว่าจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นการที่คุณเองก็อยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาเองก็อยากจะเข้าใจตัวเขาเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งถามว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมแม้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้น่าจะยังนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะใช้ชีวิตของใครของมันนะคะ แต่เท่าที่ไม่เห็นเนี่ยก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะ แต่มันเหมือนมันไม่ได้เข้มข้น อาจจะเป็นการเป็นห่วงกันว่าเป็นยังไงบ้าง ติดตามชีวิตกันบ้างว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อยู่คนเดียวได้ไหมอะไรที่เราอยากจะทำไปถึงไหนแล้ว อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ มันไม่ได้มีความ ทนไม่ได้หรืออยู่ไม่ได้เพราะขาดกันและกันเพราะเท่าที่เมดูตอนนี้คุณทั้งคู่อาจจะเข้าใจเรื่องของความสัมพันธ์ เข้ามาในจุดหนึ่งแล้วว่า ถ้ามันไปกันไม่ได้มันอาจจะต้องจบลงนะคะ หรืออาจจะดีมากกว่าถ้าทั้งคู่ให้เวลากันและกันเนาะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีกุมนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัว รบกวนติดต่อ LINE ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน เมย์ก็ขอให้เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดของคุณนะสำหรับความรักของชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆนะคะ เป็นเดือนเกิดของคุณด้วย Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ